และเรียนเชิญเจ,จ้าภาพจุดผู้เทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะเรียนเชิญขณะนี้เจา้าภาพกำลังจุดผู้เทียนสร้างขังนักมามีฟลาการเวลายกฆ่าสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมกับตัวของหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมนุสสารเจ้าวาดวสีรวน นเข้าไปก็เป็นจ้ามาเดินมาเลยครับโอาเซวนะบันเยอนมาบนเยออิบกะบันยอารบันยอนรียาบันเดยนาัน